สวัสดีค่ะ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์นัทเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะนัทก็มีรถ Toyota Fortuner มาแนะนำค่ะ เดี๋ยวรถจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะคะ
สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ค่ะคุณลูกค้า ปรับลดราคาพิเศษสุดๆกันไปเลยนะคะ เหลือแค่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติราคา แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนมีประวัติผ่อนดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์กันไปได้เลยค่ะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรถภายในกันนะคะ
ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กดจากตรงนี้หรือว่าเราจะปลดล็อกจากปุ่มตรงนี้ได้เลย เพียงแค่กดนะคะ ก็จะสามารถเปิดประตูรถออกมา ภายในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มทั้งคันนะคะ เบาะจะดูใหม่มากๆเลยค่ะ ลูกค้า ซึ่งถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ เราดูได้จากตะเข็บเบาะนะคะ นี่นะคะ เนียบมากๆเลยค่ะ ตัว push start นะคะ จะอยู่มุมตรงนี้นะคะ เพียงแค่เรากดเข้าไปนะคะ เหยียบแตะตรงเบรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสตาร์ทอะไรนะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นตัว multifunction ให้ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับเราฟังวิทยุกดรับสายหรือว่าอะไรได้หมดเลยค่ะ พอสตาร์ทรถแล้วนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ หน้าจอจะเป็นแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบนำทางนะคะ เผื่อบางทีลูกค้าเดินทาง อยากค้นหาเส้นทางอะไรก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธของทางโทรศัพท์นะคะ เพื่อค้นหาเส้นทางตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะฟังเป็นวิทยุ หรือว่าเป็นบลูทูธฟังเพลงจากโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะใช้เป็นตัว ยู เอส บี ก็สามารถเชื่อมตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าจะถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังให้ค่ะ
ด้านหลังนะคะ เปิดง่ายๆเพียงแค่กดปุ่มประตูก็จะเปิดอัตโนมัติค่ะ เผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ ไปเที่ยวกันแบบครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าเดินทางไกลมีสัมภาระมากมายนะคะ ที่วางของก็จะมีขนาดกว้างพอสมควร หรือเบาะด้านหลังนะคะ เราก็สามารถพับนอนลงได้ค่ะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่มีความกว้างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่จะเข้ามาชมรถหรือจะโทรติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถอะไรมาแนะนำฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ